อีสานเกิดอยู่แดนอีสานถิ่นกันดารที่เขาดูหมิ่น
ครับก็กราบสวัสดีนะครับมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกับเยาฟิชชิ่งชาแนลเหมือนเดิมนะครับช่วงบ่ายสองนะครับวันนี้ก็เข้าหมายค่ำมากนะครับพอดีติดธุระนะครับผม นะครับ วันนี้ก็จะมา บอกวิธีนะครับ หลายๆท่านก็นะครับไปคอมเมนต์ว่านะครับ ตั้งยังไงนะครับ ปั้นเหยื่อแบบไหนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาบอกกันนะครับว่าปลาจะเข้าหรือเปล่าหรือว่าจะมีอาการหรือเปล่านะครับก็ติดตามแล้วกันนะครับผมนะครับ วันนี้ผมจะเล่นเป็นระยะ36นะครับผมนะครับ ผมจะเล่นเป็นระยะ36ก็แล้วกันนะครับวันนี้พอดีน้ำมันลดนะครับมาหมายเดิมนี่นะครับผมนะครับหมายหนองเบนของเรานี่นะครับ ครับผมก็จะมา บอกวิธีตั้งทุ่นกันก่อนก็แล้วกันนะครับ ทุ่นที่ผมใช้ก็จะเป็นทุ่นขนเม่นนะครับผมของเยาฟิชชิ่งกันแล้วกันนะครับชุด350รวมส่งนะครับใครสนใจก็ ติดต่อทางแฟนเพจเยาฟิชชิ่งได้เลยนะครับผมนะครับ วิธีตั้งนะครับผมก็จะตั้งแบบ balance ทั่วไปนะครับ ก็จะตั้งแบบเป็น balance ทั่วไปนะครับ ตั้ง5ตั้ง6ตั้ง7ข้อสีก็ได้นะครับผมนะครับ ทีนี้เราก็หาระดับน้ำให้ได้1ข้อสีนะครับให้ตัวเบ็ดแตะพื้นนะครับ ให้ตัวเบ็ดแตะพื้นนะครับ เราตั้งไว้ก่อนนะครับผมนะครับ ตั้งไว้สัก5-6ข้อสีก็ได้นะครับผมนะครับแล้วทีนี้เราหาระดับ พื้นนะครับให้ได้1ข้อสีนะครับ ให้ประมาณปิ่มๆ1ข้อสีประมาณนี้นะครับ1ข้อสีข้างบนสีแดงเนาะนะครับ จากนั้นนะครับผม หลังจากที่เราได้ ระดับน้ำแล้วนะครับว่าเหยื่อแตะพื้นแล้วทีนี้เรา ลูดจาก stopper ด้านบนนะครับลงมานะครับว่าเราจะเอา รอย ลึกแค่ไหนนะครับ150เซน130เซน120เซนนะครับ ก็แล้วแต่นานาชอบนะครับผมก็จะลอยเป็นประมาณ30เซนนะครับ1ฟุตนะครับ ตัวนี้เพราะว่าน้ำมันเริ่มตื้นนะครับหมายนี้นะครับผมก็จะลอง30ก่อนถ้า30ไม่เข้าก็จะ40 50ยกสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับลองหาต่ำๆก่อนนะครับก็แล้วกันนะครับ วิธีปั้นเหยื่อนะครับ วิธีปั้นเหยื่อ ใหญ่ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกก็แล้วกันนะครับ เหยื่อเรื่องเหยื่อนะครับ เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อ king size นะครับ ของเยาฟิชชิ่งนะครับ ก็จะเป็นนวดนิ่มๆอย่างนี้นะครับ นวดนิ่มๆเด้อนะครับ ใส่เยอะไหมนะครับ มือต้องแตะน้ำด้วยนะครับ ถ้ามีน้ำก็แตะน้ำด้วยนะครับ มันจะไม่ติดมือนะครับ ก็จะเป็นเล็กๆนะครับ ขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ เล็กๆนะครับ เล็กๆนะครับ เพราะว่าปลาอีไทยเนี่ยนะครับ มันกินมันจะดูดปุ๊ดเข้าเลยนะครับ ถ้ามีตัวนะครับ ผมแต่วันนี้มันจะมีตัวหรือเปล่านะครับ กับหมายเดิมหมายเก่านะครับ แต่ว่าเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ที่จะเข้าหมายนี้นะครับ ว่าปลาจะกินเหยื่อไหมนะครับ ผมนะครับ อากาศก็เมื่อเช้านี้นะครับ โคตรหนาวเลยนะครับ <laughs> วันก่อนร้อนเมื่อเช้าโคตรหนาวไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ยังไงก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ ผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมนะครับ ลุยกันเลยครับนะครับเหยื่อที่ปั้นไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะโยนลงเลยนะครับ ว่าจะมีอาการหรือเปล่านะครับ จะได้สับเลยไหม <laughs> ส่วนมากหมายนี้จะกินช่วงประมาณ3 โมงเช้านะครับ ถึง4 โมงนะครับ หมายนี้แต่ว่าผมมาเล่นช่วงบ่ายนะครับ พอดีติดธุระจำเป็นมากเลยนะครับ อยากจะทำคลิปแทบทุกวันนะครับ แต่ไม่มีเวลาจริงๆนะครับโอ้ยอิหยังวะอิหยังคือหลอกวะหลอกเป็นแม่มันหยังล่ะโอ้ยเอาเซฟมาให้ไหมนะเซฟมาให้ไหมเนี่ยไปแล้วไปแล้วโอ้ยไปแล้ว
มันจะไปตัว
ขาดหลอก
ป้าก็ป้า
โอ้ยแม่งเอ้ยโอ้ย โอ้ย จะอีหยังวะ นะครับ ก็ เซฟนะครับ ล็อก นะครับ หัวควยจริงๆครับ อย่าไปใช้นะครับ แบบนี้นะครับ แม่งล็อก โอ้ย ตาย นะครับ ล็อก ล็อกนะครับ อยู่ดีๆก็ล็อกเองนะครับ นะครับ
นี่ต้องใส่แบบนี้
รอใหม่นะครับ
ต้องใส่แบบนี้
ลุยกันต่อนะครับผมนะครับ หมายแรกก็โดนเลยนะครับ <laughs> ครับก็ <coughs> ผวาอีกแล้วนะครับ คืนนี้นะครับ นอนไม่หลับแน่ๆเลยนะครับ โอ้ย นะครับ โอ้ย เมื่อยหลาย เมื่อยหลายครับพี่น้อง สายเซฟล็อก งานเข้าเลยครับ มาแล้วนะครับ <laughs> นี่แหละครับ ปลาเล็กมันก็เข้าติดๆอย่างนี้แหละครับ ตัวใหญ่แม่งไม่ได้ครับ <laughs> วาสนาปลาเล็ก ปลาใหญ่ไม่กิน กินแล้วก็ไม่ได้ มาเข้าอีกเบิ่งบักใหญ่ บ่ให้ลอยนวล <laughs> บ่น่าสิล็อกเลย มิดจริงๆเลยบัด ครับ เป็นไงล่ะครับทีนี้ครับ เงียบกิ๊บกับ <laughs> พลาดแล้วนะครับ บ่ผ่านอีหลีนะครับ สายเซฟล็อกนะครับ สายเซฟล็อกติดนะครับ งานเข้าเลย สายขาด <laughs> โอ้ย นี่แหละครับ หมายธรรมชาติมีทุกอย่าง เมื่อยครับ มื้อนี้เมื่อยอีกแล้ว นะครับ คลิปหน้ายังไงเดี๋ยวผมก็จะมาจัดอีกเหมือนเดิมนะครับ หมายนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้าๆนะครับ ที่ให้กำลังใจนะครับ เยาว์ฟิชชิ่งมาตลอดนะครับ ก็ขอให้ปี 65 นี้ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านเลยนะครับผมนะครับ สำหรับคนที่เข้ามารับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เยาด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนะครับ <laughs> สวัสดีครับ